งามแท้นี่แม่ เก็บเห็ดฟินอีกแล้วมื้อนี้อุ้ยก่อนนี่สมางามแท้ เก็บเลยเก็บเลยค่ะ อุ้ยสมางามแท้ มันไงอาดกำลังออกมาก็เยอะเลย โอ้งามบ่ค่ะพี่น้องมึงไง สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ป้าอยู่พามาสำรวจป่าเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องป่าไทยหมู่บ้านคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องมากับจักรยานคู่ใจคือเก่าล่ะค่ะนั่น <laughs> ดอกงามงามคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ลุ้นไปนำกันค่ะว่าป้าอยู่มาเก็บเห็ดเที่ยวนี้สิได้ เต็มตะกร้าคือเก่าบ่นะคะ มายามใดก็ได้เต็มตะกร้าทุกเทื่อทุกเทื่อเด้ค่ะพี่น้อง มายามใดบ่ผิดหวังจักเทื่อมาอันเก็บเห็ดอันป่าไทยหมู่บ้านนี่ค่ะมาค่ะพี่น้องมาลุยกันเลยบัดนี้ค่ะ ค่ะพี่น้อง ดูค่ะ เก็บเลยบัดนี้
Ähm, ganz fertiges. Oh, cool.
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
Friends
สุดยอดอีกแล้วมื้อนี้ เด็กน้อยมาอันเดินเล่นค่ะ
Auch hier etwas
เด็กน้อยพาน้องมาเล่นค่ะพี่น้อง
Bei mir.
เด็กน้อยพากันมาเล่นค่ะ
Bei mir schleicht und schleicht.
สงสัยสิเป็นอ้ายน้องกันนี่ค่ะพี่น้องนะนะคะ
Beigekommen.
ขอนไม้นี่ก็ติดถนนล่ะค่ะ ป้าอยู่ก็สิหาไปนำสายทางล่ะค่ะ <laughs> ขอนไม้ก็ อยู่ตามสายทางนะคะดูนี่ นี่กอนี่ป้าอยู่เหลือไว้เมื่อสองมื้อที่แล้วอยู่ครับเนาะ ค่ะ ไปต่อข้างหน้าค่ะพี่น้องมาเนี่ยนี่ค่ะพี่น้องโอ้โหค่ะพี่น้องตั้งเทเลอร์อยู่พุ่น ที่ป้าอยู่เหลือไว้เมื่อสองมื้อที่แล้วค่ะนี่ขอนใหญ่ๆที่ป้าอยู่มาเอาขอนเดียวจนสิเต็มตะกร้านะคะป๊าดออกมาใหม่ก็มีค่ะพี่น้อง ป๊าดมีแต่ดอกงามๆมาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บเห็ดนำกัน ป๊าดออดซ้อนเห็ดค่ะนี่ ออกมาเรื่อยๆดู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 ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย ดอกซ้ำนี่กำลังไปต้มยำแซ่บนะคะนี่ เดี๋ยวไปอยู่สิเอาอยู่ค่ะดอกอ่อนๆเนี่ยสิ จะเอาไป จะไปต้มยำค่ะ ต้มยำสดน้ำมันร้อนนะคะพี่น้อง เนี่ยดอกอ่อนๆอันนี้เอาไว้เนาะค่ะ นี่เดี๋ยวก่อนนี่เอาอยู่ อยากได้ดอกอ่อนๆไป ต้มยำแซ่บๆนะคะ ดอกนุ่มๆมึงนะ เก็บเลยเก็บเลยบัดนี้ โอ้ไปแล้วค่ะพี่น้อง โดดไปไสแล้วบุ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้อง โดดลง <laughs> พาดกอนี่นะคะพี่น้องกอนี่ที่ป้ายุเหลือไว้สองมือที่แล้วค่ะ โอ้ยสามารถ แข็งแท้นี่ ขอนไม้ขอนนี่ขอนใหญ่ใหญ่ค่ะ เห็ดก็ออกดีดี พวานะคะพี่น้อง งามเลยค่ะ อืมพุ่นน่ะค่ะพี่น้อง มีแต่เสือเห็ดทั้งนั้นเลยพุ่นน่ะ เล็กๆอืม โอ้ มีดก็บ่ได้เอามาค่ะ อ่าได้อยู่ค่ะ อากาศบ่ร้อนปานใดแล้วเห็ดก็สิ ออกมาเยอะแล้วบัดนี้ ค่ะ พอนะคะพี่น้องโอ้ยโอ้อเลย ก่องามงามมึงเนี่ย นี่ก็งามค่ะ สวยไหมจ้าทุกคน อ่อนซ่อนเห็ดเนาะค่ะป้าอยู่อยากกินเห็ดย่ำใดก็ออกมานี่ละค่ะป้าไทยหมู่บ้าน พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง เหลือก็แช่ช่องฟิตเนาะค่ะ เฮ้ดูค่ะทุกคน ดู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  อันนี้จะเป็นน้ำหมากแบล็คเบอร์รี่ค่ะนี่ ขอนนี่จะน้ำเยอะมากเลยค่ะ ต้องค่อยๆเก็บ สุดยอดเลยค่ะเก็บเห็ดมื้อนี้ มีแต่ดอกงามๆอีกแล้วค่ะ แถวนี้เอ่อป่านี่จะป่าไกลบ้านบ่น่ากลัวหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่า เขาเจ้ามาออกกำลังกายอันหลายหลายค่ะ เมื่อกี้ป้าอยู่ก็เห็นไปสองสามคนแล้ว ต้องคนอันพาหมามาเดินเนาะค่ะดูค่ะมีแต่ดอกอ้อๆงามๆอีกแล้วไปค่ะไปต่อค่ะพี่น้อง ค่ะ โอ้ยค่ะพี่น้องงามๆเห็นบ่ค่ะ มาอีกแล้วที่เก่าแต่บ่แม่นเวลาเดิมนะคะ <laughs> ตอนนี้บ้านไปอยู่สิบ่ายโมงแล้วค่ะว่าสิมาแต่เช้าแล้วเลยบ่ได้มาค่ะข้าตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี อยู่ <laughs> ค่ะก็เลยมาสายมื้อนี้ป๊าดงามแท้นี่แม่เก็บเห็ดฟินอีกแล้วมื้อนี้ค่ะเก็บเห็ดฟินอีกแล้วโอ้ค่ะนี่ขาวๆเชื้อเห็ดทั้งนั้นนะคะพี่น้องเบิ่งปุ่นแม่นหมดเลยคุณค่ะมีแต่เชื้อเห็ดทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเขาก็ออกมามาอีกค่ะพี่น้องตอนนี้ยิ่งอากาศจะบ่ร้อนคักแล้วเนาะค่ะเขาก็แฮงสิออกอีกเยอะเลยล่ะค่ะตั้งเธอเลยอยู่ฮะนี่ฟาดฟาดฟาดมาเก็บเห็ดกับสะออนเห็ดนี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี ก็สิสะออนไปน้ำปลาอยู่แล้วเนาะค่ะอุ้ยก่อนนี่สมางามแต่เก็บเลยเก็บเลยค่ะพอละค่ะพี่น้องอุ้ยสมางามแต่นั่นไงสวยๆค่ะวันนี้ถ้าอากาศบ่แห้งเนาะค่ะอุ้ยเขาก็ออกดีดีคอนนี่ค่ะพี่น้องขอนย้ายใหญ่ปาดมีแต่ดอกงามๆเลยดอกอ่อๆเลยค่ะพี่น้องมึงเนี่ยนี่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 ดอกซ้ำนี่แหละกำลังปนกำลังต้มยำแซ่บๆค่ะนี่ปาดกำลังออกมากก็เยอะเลยเดี๋ยวก่อนนี่ขอซะเด้อนี่เด้ออยากเอาไปทำต้มยำนี่อันนี้เอาไว้ค่ะนี่ปวดอะค่ะทุกคนดูดูเก็บเลยค่ะอุ้ยแมลงปาดขาวอวบๆ <laughs> สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ขาวอวบๆงามโอ้ยหลวงไปใส่ละ <laughs> นี่ได้แล้วขาวอวบค่ะสวยไหมจ้าทุกคนเก็บเลยค่ะ โอ้ยถุงมือขาดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ดูค่ะทุกคน เต็มตะกร้าแล้วค่ะยังไปบ่ทันได้หมดเด้ค่ะพี่น้องเนี่ย ยังมีอีกข้างหน้าค่ะ ไปค่ะไปต่อข้างหน้าบัดนี้ โอ้ยมื้อนี้ได้ นี่แต่ดอกสวยๆเลยค่ะ โอ้ยนะคะพี่น้องเบิ่ง ต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่ใหญ่อยู่นะ ต้นใหญ่อีหลีทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ค่ะทุกคนดอกเดียวแต่ว่าสวยสุดยอดเลย นี่ค่ะนี่ พอละ นางงามของมื้อนี้ ค่ะ มาขอนนี้ยามใดก็บ่ผิดหวังจักเทื่อเดะค่ะพี่น้องโอ้นเขาออกมาอีกแล้วพุ่นป้ายุเห็นแล้ว ก็สวยสวยค่ะ ปาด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 พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง เขาออกทางข้างทางนี้นะคะพี่น้องเบิ่งแหน่ ว้าว เก็บเลยค่ะเก็บเลยบัดนี้ โอ้ยป้ายุสิได้ <laughs> เต็มตะกร้าอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิได้เห็ดเต็มตะกร้าอีกเดะค่ะพี่น้องแต่ว่าเห็ดเขาออกมาใหม่เรื่อยๆนะคะ อ๋อ สวยไหมจ๊ะทุกคน โอ้ยเก็บเห็ดกะหันใจหน่อยหายใจใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ว่าแม่นหยังดอกย้านเห็ด <laughs> หมุนค่ะ เพราะว่าเห็ดขอนนี่ดูดูดูเครือใหม่ค่ะพี่น้องเครือใหม่เขาพันอยู่นะ เขาต้องค่อยๆเก็บ มันนี่ล่ะ เห็ดก็บ่ค่อยเห็นชัดนะ มีอีกกอค่ะ เห็นอีกกออยู่ข้างล่างค่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาได้เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวให้ดมชมข้างล่างกันนะ กอนี้ค่ะพี่น้องปาด โอ้ได้อยู่ค่ะพี่น้องอ่ะพี่น้อง สวยไหมจ้า เดี๋ยวให้ชมข้างล่างค่ะ โคนข้างล่างก็สวยค่ะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะพี่น้องยังไปบ่ทันได้ทั่วเด้ค่ะนี่ ยังมีอีกข้างหน้าค่ะ ข้างหน้านั้นเมื่อสองมื้อที่แล้วป้ายุก็เหลือไว้เนาะดูดอกนี้ค่ะพี่น้อง ขาวอวบๆจังแม่นสวยแม่นงาม อู้ค่ะพี่น้องเบิ่งอยู่ในบงหมากกันแบล็คเบอร์รี่ป่ามัน เก็บเห็ดมื้อนี้ป้ายุถึงว่าเด้ค่ะว่าหายใจน้อยหายใจใหญ่ มื้อนี้มาเก็บเห็ดคนเดียวผู้อันพามาเก็บเห็ดบ่อยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ว่าง ป้ายุเลยได้มาผู้เดียวค่ะแม่ลุงจอดมาลุงจอดนี่ ถางน้ำออก <laughs> ออกไว้ถ่าแล้วนี่ค่ะพี่น้องนี่ลุงจอดสิเดินไปข้างหน้านะเดินไปข้างหน้าแล้วก็หาเห็ดไว้ถ่านะคะหม้องใดมีน้ำนี่เพิ่นก็สิเอาน้ำออกไว้ถ่าให้ป้ายุเขาเก็บนะคะ เพิ่นว่าจัง เอฟ ซี จังเห็นว่าซั่นว่า โพดค่ะพี่น้องมา สวยอีกแล้ว โอ้ได้ล้นตะกร้าเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ล้นตะกร้าเลยมื้อนี้ เห็นไหมคะทุกคนได้ล้นตะกร้าเลยค่ะ อันนี้บ่แม่นเต็มนี่ค่ะล้น <laughs> ค่ะ เก็บเห็ดมื้อนี้สุดยอดทั้งฟินทั้งตื่นเต้นอีกแล้วค่ะพี่น้องได้ล้นตะกร้าเลยค่ะ มาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้ายุจะเอาเห็ดออกให้ชมก่อนสิลาพี่ลาน้องแล้วค่ะก่อนสิจบคลิปนะคะ ป้ายุได้เห็ดเยอะขนาดใด นะคะพี่น้อง ค่ะ ป้ายุจะเอาออกให้ชมนะคะแต่ว่าบ่ได้ทำความสะอาดให้ชมนะคะพี่น้อง ไปเก็บมาแล้วก็นี่ค่ะ ปุ่นนะ ก็กองงามค่ะ เอิ้นกับพี่น้อง เบิ่งกอนี่ โอ้ยเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ค่ะพี่น้องกอนี่ ราคาอวบๆงามบ่จ้างามบ่ ขาอวบๆสวยๆเลยอุ้ยอันนี้อ้อๆอยู่ค่ะนี่ไง นะอ้อๆเลย ขาอวบๆเอาออกจากตะกร้าแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องได้ถาดใหญ่ๆเลยค่ะมาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาเห็ดไปกินซอยกันค่ะ ป้ายุก็จะขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะป้ายุขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุแน่เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ